เป็นไงบ้างงานในวันนี้ครับ
โอ้ตื่นเต้นทุกวินาทีก็คือว่าน้องๆทำดีทุกๆรอบทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ยินดีก่อนเลยกับอแมนด้านะคะ
ครับผม ครับผม
Miss Universe คนล่าสุดของเรานะคะ ก็ดีใจกับทุกๆตำแหน่งแหละแล้วก็โอเคอิ่มเอมใจ เพราะว่าวันนี้แฟนๆก็มาเชียร์เยอะ ก็ดีใจกับน้องๆด้วยค่ะ
ทีนี้เราแอบเข้าเรื่องนิดนึงนะครับว่าเฟิร์สหวังจะกลับมาเมื่อไหร่ครับผม
อุ๊ยตอนนี้ยังไม่มีคำตอบที่แน่นอนแต่ถามว่าสนใจไหมสนใจ
อืม
ไว้ให้ครบ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อนั้นก็คือมีความพร้อมเต็มที่เราจะบอกอีกทีนึงค่ะ
โอเคทุกคนได้ยินแล้วนะครับ
น้องจะบอก
น้องกลับมาแน่นอนแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ ติดตามชมน้องต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ